ช่วงสัปดาห์วันแม่นี้นะก็พลาดไม่ได้นะคะ พวกเราก็เตรียมการทำดอกมะลิกันอีกแล้วนะ ดอกมะลิสำหรับวันแม่นะคะ วันนี้ครูจิ๊บก็เตรียมอุปกรณ์นะมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทำดอกมะลินะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ประกอบไปด้วยคีมตัดลวดนะ มีลวดแล้วก็กาวสองหน้านะคะ เข็มด้ายสำหรับพันทิชชู่ แล้วก็มีกระดาษสีเขียวอ่อนและสีเขียวแก่สำหรับทำใบไม้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทิชชู่นะ ตัวพระเอกวันนี้นะคะ ก่อนที่จะให้เจ้าเด็กลงมือทำนะครูจิ๊บก็ทำการซ้อมมือมาแล้วนะคะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูนะไว้ 2 ดอกนะคะ ออกมานะสำเร็จเรียบร้อยก็อาจจะไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นภาพรวมของงานได้นะ ว่าออกมาแล้วก็จะเป็นงานประมาณนี้นะคะ ถึงเวลาของเจ้าเด็กได้ลงมือทำแล้วนะคะ มาติดตามดูบรรยากาศนะ แล้วก็มาดูว่าเจ้าเด็กเนี่ยจะทำสำเร็จไหมออกมาหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
บิดรูดไปเลย
อะไรนะคะ
ผมไม่สนครับนิ้วผมบิดไปแล้ว
ลุก ตั้งใจสุดๆเจชินว่าไง เจชินคิดว่าจะทำได้ไหมคะ